ก๋วยเตี๋ยวเรือไหมคะก๋วยเตี๋ยวเรือฮันแน่นะกินใช่ไหมล่ะก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ก่อนนะคะ พี่น้องค่ะ เข้าสู่กระบวนการเตรียมวัตถุดิบเด้อจ้า นี่ก็จะเป็นวัตถุดิบต่างๆ เลยจ้า ที่เราใช้ในการทำก๋วยเตี๋ยวเรือในวันนี้นะคะ มีเยอะแยะไปหมดเลยซีอิ๊วดำมันฝรั่งเอ่ยมีอะไรเอ่ยเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ทุกคนที่สำคัญก็คือไก่นะคะ พอดีว่ามีแอดมินบางคนไม่กินไก่ไม่กินเนื้อนะคะ นั่นก็คือเราเอง ขั้นตอนแรกก็เทน้ำลงไปในกระทะเลยจ้า แล้วก็ทำการโขลกนะคะ โขลกอะไรหรอ โขลกกระเทียมสิคะ จะโขลกอะไร โขลกหัวเธอหรอ ไม่ใช่พอน้ำเดือดนะคะ ก็ทำการใส่กระเทียมลงไปในน้ำเลยนะคะ ทุกคน ใส่ไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยหัวไชเท้านะคะ หัวนะคะไชเท้า แล้วก็ตามด้วยผักชีเลยจ้า แค่รากนะคะ ทุกคนไม่เอาทั้งต้นนะ ตามด้วยการหั่นนะคะ หั่นอะไรหรอ นั่นก็คือมันฝรั่งนะคะ ทุกคน หั่นไปเลย หั่นไปแล้วก็หั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ตามด้วยหัวไชเท้านะคะ แล้วก็มีหอมใหญ่ด้วยนะคะ เมื่อกี้ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศนั่นเองค่ะ ชอบกินเยอะก็ใส่เยอะ ชอบน้อยก็ใส่น้อยๆนะคะ พอดีว่าที่บริษัทมีอยู่ 2 ลูกก็ใส่ไป 2 ลูกเลยจุกๆ นั่นแล้วก็ปั่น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 เลยจ้า ให้มันละเอียดนะจ้า แล้วก็เทลงไปในน้ำที่มันเดือดนะคะ ทุกคน แล้วก็โคเลโคเลน้องนิดนึง แล้วก็ตามด้วยการใส่อะไรต่างๆ อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องซุปหรือเปล่าคะทุกคน แล้วก็ตามด้วยใบเตยเลยจ้า เพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำหวานนะจ๊ะ เป็นซีอิ๊วของมาเลเซีย แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ที่สำคัญก็คือน้ำตาลปี๊บจ้าทุกคน อันนี้แหละช็อตเด็ดของเรานั้นก็คือกระเทียมดองใส่ไปทั้งลูกเลยค่ะทุกคน ตามด้วยใส่ไก่ลงไปนะคะ อันนี้ใช้เวลาตุ๋นไม่นานค่ะ บอกเลยว่ากระทะของเราตุ๋นแป๊บเดียวก็คือเปื่อยจ้า โอ้โห สุกไวเหมือนโกหก สุกไวเหมือนตัดต่อใช่แล้วค่ะ ตัดต่อแล้วก็ตามด้วยใส่น้ำกะทิลงไปเลยนะคะ สูตรนี้เราจะไม่ใส่ตับนะคะทุกคน ใส่แค่นี้เลยจริงๆ บอกเลยว่าใส่แค่นี้แต่รสชาติคือหอมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยจัมโบ้เนื้อจุกๆ แล้วก็ตามด้วยการตั้งน้ำนะคะ แล้วก็มาต้มเส้นจ้ะ อันนี้เราจะใช้เป็นเส้นเล็ก หรือว่าบางคนเขาจะเรียกว่าเส้นผัดไทย แต่บ้านเราเขาเรียกว่าเส้นเล็กนะคะ นี่เส้นนะคะ ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอามาสะเด็ดน้ำเลยจ้ะทุกคน สะเด็ดน้องน้ำให้ลงไปเลยจ้ะทุกคน เรารู้สึกว่าเราต้มนานไปหน่อยนะคะ เส้นอาจจะอืดๆนิดนึงแต่ไม่เป็นไร อร่อยค่ะทุกคน นี่ไก่ของเรานะคะ ก็เสร็จสิ้นนะคะ สุกเป็นที่เรียบร้อย เปื่อยเป็นที่เรียบร้อย ก็ทำการจัดจานเลยจ้า เทลงไปในถ้วยเลยจ้ะทุกคน ตัดแต่งจานนิดนึง ใส่เข้าไปเยอะๆเลยนะ ทุกคนรอดูตะเดี๋ยวนะ เราใส่นะ ไม่มีร้านไหนใส่เยอะขนาดนี้ นี่ดูสิ โอ้โห จะบอกว่ารสชาติคืออร่อยมาก เปิดร้านก็คือขายดิบขายดีแน่นอน ฝากด้วยนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปก่อนเด้อจ้า อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ตุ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 